เกาหลี คนสำคัญอีกหนึ่งคนที่น้องอันอยากเจอมากที่สุด นั่นก็คือคุณยายค่ะ โดยปกติแล้วที่บ้านคุณยาย มักมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแวะเวียนมาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยอยู่เสมอ เพราะเปิดเป็นโฮม
Yeah.
เนี่ยต้องจับสิ
สเตย์ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากญาติๆของน้องอันค่ะ ซึ่งตากล้องที่อยู่ตรงหน้าคุณยาย ทางญาติได้แจ้งกับคุณยายไปว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาทำสารคดี
มันจะไม่ติดไหม
โดยวันนี้น้อง อันจะแฝงตัวไปกับชาว
You try,
เอาช่วยกันได้เลย
ต่างชาติที่มาทำกิจกรรมที่บ้านค่ะ
You come sit here.
เอาเลยอ่ะช่วยกันปั้น
Yeah.
ใส่เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้ก็อย่างนี้อ่ะมันจะได้ไม่ติดนะ
คุณยายกำลังตั้งใจสอนชาวต่างชาติปั้นเม็ดบัวลอยอย่างมีความสุข ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มักมาทำร่วมกันกับชาวต่างชาติอยู่แล้วนะคะ
แม่ดูแต่ละคนเลยว่าใครทำผ่านไม่ผ่านอ่ะ You first you first and มา look แม่ดูแต่ละคนเลย
ได้เนี่ยทำท่านี้มันก็คง
อ่ะทีละคนเลยแม่เสื้อเทาไปก่อนเลย อ่ะ
ติดเนี่ย
อ่ะ
ได้โอเค
อ่ะต่อไปแม่คนต่อไปคนที่สอง
โอเค โอเค
เสื้อดำได้ไหมที่ปั้นอ่ะ
คุณยายเหลือบสายตามามองที่น้องอัน มาดูกันค่ะว่าคุณยายจะสามารถจำหลานสาวแท้ๆของตัวเองได้ไหม
นี่ลูกยายไป นี่ดิ เนี่ยแต่แค่นี้เนี่ย
ยังไม่ได้ฮะ สอนด้วยเล็ก
คุณยายจำหลานสาวตัวเองไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม น้องอันจึงเป็นฝ่ายเริ่มชวนคุณยายพูดคุย เกี่ยวกับการทำขนมบัวลอย
แป้งนี้ทำยังไงอะคะ
อย่างเงี้ยเลย
The feeling
ก็เอาแป้งใส่นะแป้งใส่แล้วก็นี่ใส่
ตอนนี้ น้องอันเริ่มสงสัยแล้วค่ะว่า
น้ำใบเตยอ่ะ
คุณยายจำเธอไม่ได้จริงๆหรอ
เราก็เอาน้ำเปล่าอ่ะมานวดใช่ไหมไม่ต้องใส่ใบเตย
เธอก็เลยตัดสินใจถามคุณยายออกไปตรงๆ จะเกิดอะไรขึ้นกับยายหลานคู่นี้กันแน่
ไง เห็นไหม
ไม่ยายจำหนูไม่ได้เหรอ ไม่ยายจำหนูไม่ได้เหรอ
ได้ ยายจำได้แต่ดูที่ว่า
โอ้โห
ยายจำได้เห็นแล้วเอ๊ะด้วยนะอันนี่หว่า
แล้วทำฟอร์มจำไม่ได้โอ้
ยายจำได้ปะคะ ฮะได้เห็นเอ๊ะคนนี้ไม่น่าเหมือนอันอันแต่พออันอันยิ้มเอ๊ะนี่อันอันนี่หว่า <laughs> กำลังนวดแป้งอยู่ไงพออันอันเข้ามายิ้มเอ๊ะนี่มันอันอันนี่หว่าแต่ว่ามันเปลี่ยนนะหน้าแปลกไป สวยขึ้น นะเมื่อก่อนหน้าเขายาวเรียว ใจมากเลย <laughs> แล้วไม่บอกด้วยว่าจะมา
จะบอกยังไง
<laughs> ไม่บอกด้วยแต่พอยิ้มมายายจำได้
และนี่ก็คือความผูกพันที่ไม่ว่าหลานสาวจะหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
ยายดีใจด้วยนะ
คุณยายก็ยังคงจำหลานสาวที่รักของตัวเองได้เสมอค่ะ
ก่อนอื่นเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานขอบคุณคุณหมอ ที่ให้หนูได้มายืนณจุดๆนี้นะคะ รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้รับโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในครั้งนี้ จากเมื่อก่อนหนูเป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าถ่ายรูป ไม่กล้ามองหน้า ไม่กล้ายิ้ม ตอนนี้ชีวิตหนูเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ กล้ายิ้มมากขึ้น กล้ามองหน้าคนอื่น กล้ามองหน้าเพื่อน หนูขอบคุณจริง ๆ ค่ะ
สัปดาห์หน้าพบกับหญิงสาวที่มีใบหน้าผิดปกติ
คนอื่นเพราะว่ามันจะเหมือนแบบ ยื่นออกไปอย่างเงี้ย
เราก็ชอบมาถามแม่ แม่หนูเป็นอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่า
บอกว่าแม่หนูสวยไหมก็เลยบอกปลอบใจดูว่าสวยลูก สวย
ขากรรไกรเราอะผิดรูป ถ้าอยากจะจัดฟันจริงๆ ต้องเสียค่าผ่าตัดประมาณ 300,000
300,000นี้สามารถสร้างบ้านให้แม่ได้หลังหนึ่ง
และชายหนุ่มที่ถูกสังคมล้อเลียน
เขาไม่ได้เป็นแบบผมเขาไม่รู้หรอกว่าผมรู้สึกยังไง
ผมก็ได้แต่ปลอบใจลูกไม่เป็นไรหรอกลูกพ่อน่ารักแล้วหล่ออยู่แล้ว
ลูกค้าเขาจะมามองที่ หน้าผมอะครับ แล้วเขาก็จะคุยกันมันทำให้ผมแบบไม่มีความมั่นใจในหน้าตาตัวเองอะครับ
เขาก็จะไปขอเจ้าของร้านนะคะขอไปล้างจานอยู่หลังร้าน
สู่การ reborn ครั้งยิ่งใหญ่ที่ใครหลายคนต้องตะลึง จำไม่ได้ Let Me in Thailand Season 4 Reborn.